ครับ วันนี้จะพามาดู เหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกวันนี้เข้ามา4องค์นะครับ จะมีกระไหลทอง ทองแดงผิวไฟ ทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็ อัปปาก้านะครับ วันนี้เข้ามาเพิ่ม มีชอขีดกับชอไม่ขีดนะครับ ชอขีดจะทันหลวงปู่หมุนปลุกเสกปี 43 ถ้าชอไม่ขีดก็จะเป็นปี 57ย้อนยุค แต่คนจะเข้าใจว่าเป็นปี 47 47 ตามจริงพระปลุกเสกตั้งแต่ปี 43 นะครับ อาจารย์ตัวไปเชิญหลวงปู่หมุนมาปลุกเสก 43 แล้วก็หลังจากหลวงปู่หมุนมรณะก็เอาออกมาให้จำหน่ายบูชาปี 47 เป็นอีกพิธีหนึ่งนะครับ ที่ว่าหลวงปู่หมุนพูดนะครับว่า จะตามแกมาปลุกเสกทำไมนะครับ เพราะเจ้าของเขาก็รอปลุกเสกอยู่ หรือว่าหลวงพ่อกวยนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ออกนอกวัดเป็นวัดซับลำไยนะครับ แต่ก็ นิยมน่าเก็บน่าใช้นะครับ เนี่ยกระไหลทองนะครับ พร้อมเรียบแบบนี้ก็ เล่นหากัน ไม่แพงนะครับ อย่างนี้สวยๆเงี้ยก็ปล่อย700 750นะครับ ถ้าเกิดเป็นผิวไฟก็ประมาณ500 550ลมดำก็จะเป็น500ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ อาจจะเป็น350 400อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่คนปล่อยกับ คน เช่าครับ ราคาความพอใจนะครับ พื้นฐานเลยดูอย่างนี้นะครับ ชอขีดนะครับ ชอขีดจะดูง่ายนะครับ จะดูง่ายนะครับ ดูยังไงครับ1ดูตรงจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยชอขีดนะครับ องค์ไหนที่ติดมากๆก็จะมีไข่ปลาอยู่ตรงขันน้ำมนต์นะครับ แล้วจะมีตรงนี้ ขีดขีดนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะครับ นี่ครับชอขีดนะครับ เห็นไหมชอขีด เขาเรียกว่าชอขีดนะครับ เนี่ยชอขีด เห็นด้วยตาเปล่านะครับ เนี่ยเห็นด้วยตาเปล่านะชอขีด เนี่ย เหรียญนี้สวยมากครับ สวยแชมป์เลยนะ เผื่อใครสนใจก็ ติดต่อ ID Line ได้ เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line ไว้ใต้ คอมเมนต์นะครับ700 750นะครับสวยๆแบบนี้ เป็นกระไหลทองนะครับ นี่ครับ เป็นโตโยต้าจัดถวายนะครับ เนี่ยเป็นผู้จัดสร้างครับเหรียญจะสวยมาก ถ้าเกิดเป็นตะกั่วก็คือจะเก๊เลยนะครับ เดี๋ยวเรามีตัวเก๊ให้ดูนะครับ นี่ครับสวยๆส่วนนี้